ทุกคนค่ะของขวัญวันพ่อที่รอคอยมาแล้วค่ะนี่เลยนี่เลยนี่เลย <laughs> เปิดแล้วเปิดแล้วนะเปิดแล้วเรามาดูกันเลยนะคะกล่องของขวัญวันพ่อนะคะโปรโมชั่นที่เราที่คุณซี่สั่งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะได้รับแล้วนะนี่เลยนี่เลยเอ๊ะเราจะแกะได้ไหมเนี่ยมือเดียวเนี่ย <laughs> สั่งมาสองกล่องเลยค่ะอ๋อนะสุดยอดไหมสุดยอดไหมอือหือมีอะไรบ้างนะเนี่ยแล้วจะขึ้นมาทันไหมคะเนี่ยมันคือมันมีมือเดียว <laughs> อีกมือต้องถือกล้องเออลำบากอะทำไงเนี่ยทำไงเนี่ยฮะทำไงทำไงทำไง <laughs> จะเปิดได้ยังไงนี่เปิดไม่ได้แล้วนะเนี่ยเออทำไงดีคะ ดีคะสองกล่องโอ้โหดีใจดีใจได้แล้วได้แล้วนะคะเออเห็นเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆน้องที่จังหวัดน่านเขาได้รับแล้วนะคะเออเราก็เลยเราก็เลย ลองตามดูนะคะเมื่อวานยังเช็คไม่ได้วันนี้เช็คได้แล้วนะคะเจ้าหน้าที่ Atomy Thailand น่ารักมากๆเลยนะคะเช็คให้นะคะเช็คให้เรียบร้อยแล้วได้ข่าวเรียบร้อยแล้วก็วันนี้ก็มาถึงพอดีเลยนะคะโอ้ยทำไงเนี่ยคุณที่จะเปิดยังไงเนี่ย เอาออกไงเนี่ย ฮะ ออกสำเร็จไหมนี่ ลำบาก <laughs> มือเดียวมือเดียวอะทิ้งมาอย่างนี้เลยนะเอาลงมาอย่างนี้แล้วกันนะแล้วเราก็มาเปิดอ่ะมาเปิดกล่องทำไงเนี่ยถึงจะเปิดกล่องได้เนี่ยอ่ะคุณที่แกะเลยอีกทีเลยนะ ฉีกตรงนี้เลยนะฉีกตรงนี้เลยเราอยากจะแกะกล่องแล้วอ่ะเอาทำไงหมูแพ็คดีจัด แพ็คดีจัดนะ <laughs> แพ็คดีจัดแพ็คดีจัดอ่านี่เลยโอ้โหได้แล้ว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 เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันแล้วนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างโอ้โห นี่เลยนะคะกล่องของขวัญวันพ่อนะคะของขวัญวันพ่อแด่คุณพ่อที่เรารักเนาะอืม แกะเลยเขาทำกล่องเหมือน เหมือนเหมือนเหมือน กล่องไปรษณีย์นะคะเฮ้ยเราจะเปิดได้ไหมเนี่ยดึงออกมาอ่ะดึงออกมาอาจ้าเปิดได้ไหม ดึงออกมามือเดียวด้วยนะคะอ่ะอาจ้าเปิดมาเปิดมาเปิดมาจ้ามีอะไรบ้างนี่เลยอุ้ยน่ารักมากน่ารักมากมีการ์ดด้วยนะคะมีการ์ดวันพ่อด้วยโอ้โห Atomy Atomy ทำน่ารักอีกแล้วนะคะนี่เลยค่ะโอ้โห นะคะ best นะคะ best dad ever happy Father's Day นะคะ Happy Father's Day สุดยอดมากนะคะน่ารักมากเลยนะคะข้างล่างนี้คือเฮโมฮิมนะคะนี่เลยเฮโมฮิมหนึ่งกล่องนะคะเฮโมฮิมหนึ่งกล่องแล้วก็วิตามินซีหนึ่งกล่องนะคะวิตามินซีหนึ่งกล่องอันนี้คือเราซื้อนะคะแล้วพอเราซื้อสองตัวนี้นะคะ สามพันหกร้อยห้าสิบ ได้แถมค่ะ